ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่สนามกอล์ฟหมู่บ้านกฤษดานคร ยี่สิบหก นะครับ เพื่อจะมาดูที่ดินที่ซื้อเข้าไว้ <laughs> คิดว่าจะปลูกบ้านตั้งแต่ สมัย ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ เป็นที่ดิน ในหมู่บ้านกฤษดานคร ยี่สิบหก ตำบลท่าตำหนักเนี่ยครับ ใกล้ๆกับ ทางหลวงท่าตำหนักเนี่ยครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับ เป็นสนามกอล์ฟกฤษดานคร ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพที่ดินนะครับ สภาพที่ดินนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมันซูมภาพก็ไม่ได้ อยู่หัวมุมเนี่ยครับ อยู่หัวมุม อันนี้เป็นทางเข้าสนามกอล์ฟกฤษดานคร ยี่สิบหก นะครับ หัวมุม อยู่หัวมุมครับเนี่ยฮะ มันก็เราก็ไม่ค่อยชำนาญเนาะ เดี๋ยว เออ เนี่ย เนี่ยฮะ นะครับ ที่ดินนะครับ ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวาครับ หนึ่งไร่หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวานะครับ โอ้ย เสียภาษีแพงเหลือเกินครับ ที่ดิน เกือบไร่ครึ่งอะ ภาษี หลายตังเลยนะครับ ปีละ ตก เท่าไหร่ สามหมื่นกว่าบาท ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ซื้อเข้าไว้นะครับ จะขาย ราคาเท่าทุนเลยครับนะครับ ขายในราคาเท่าทุนใครก็สนใจติดต่อมาครับ นะฮะ ก็ตกประมาณงานละ งานละล้านบาทนะครับ นะครับ เนี่ยสภาพที่ดินนะครับ ติด รอบๆนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ บอก เอฟ ซี ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ นี่ทางเข้าสนามกอล์ฟครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ดินอีกแปลงนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายก็จะเดินทางไปถือศีลครับ ขายเท่าทุนเลยครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบห้า ปีก็ไม่ ไม่นั่นเลยครับ ขอบคุณมากครับ ลงไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ที่ดินแปลงเนี้ยครับ เนี่ย นะ นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันช่วงบ่ายๆฮะ สวัสดีครับ